ครับ สวัสดีครับ ผมนายกิติศักดิ์เข้าคลอง วันนี้ผมจะเอาแม่นางกวัก ที่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจันทร์โตพรหมศรีที่ได้ได้สร้างไว้นะครับปลุกเสกนะครับ เป็นพระแม่นางกวักที่สวยงามมากครับ แล้วก็พระ แม่นางกวักองค์นี้นะครับ ผมก็เอาไปประกวดนะครับนี่ครับไปประกวด นะครับ ได้รางวัลที่หนึ่งนะครับ นะครับ แล้วสุ่มเอาเนื้อนี้ไปตรวจ ด้วยเครื่องรถนะครับ มีใบรับรอง ไอ โอ เก้าพันหนึ่ง นะครับ เป็นผ้าที่แท้สากลนะครับ เป็นเนื้อที่ได้มาตรฐานนะครับนะครับ เป็นแม่นางกวักที่สวยงามครับดูครับ เดี๋ยวผมจะลงขยายให้ด้วยกล้องพันหกร้อยเอ็กซ์ ให้ดูนะครับนะครับ นี่ชื่อผมครับ กิติศักดิ์เข้าคลองครับ พระแม่นางกวักนะครับปลุกเสกด้วยท่านเจ้าคุณสมเด็จพระพุทธจันโตนะครับ นะครับ เป็นพระที่ได้มาตรฐานนะครับ คือ นะครับเดี๋ยวจะลงเดี๋ยวจะลงให้ดูนะครับนี่ครับ คือของที่ลงบางทุกองค์นะครับ เรามีใบรับรองแล้วก็นะครับ ครับ ผมลงให้ดูนะครับ พระนี้ก็มีความสวยงามมากครับ เนื้อจะหนึกนุ่มนะครับ เป็นเนื้อข้าวสุกกล้วยครับ ใส่กล้วยเยอะกับข้าวสุกผสมกับปูนเปลือกหอยปูนภูเขานะครับ แล้วก็ผสมด้วยน้ำอ้อยเคี่ยวน้ำผึ้งแล้วมีผงดาวกระจายสีม่วงสีสีสีชมพูสีเหลืองนะครับ แล้วก็มีแร่ธาตุไก่สิทธิ์เหล็กไหลผงไพดำแล้วก็พกด้วยผงแป๊กกระแจจันทร์และของ ผงพุทธคุณทั้งห้าของท่านครับ แล้วก็ดูท่านครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะครับว่ามีความสวยขนาดไหนครับ มีความเก่าขนาดไหนครับ พระนี้สร้างในยุคต้นนะครับ สมัยนั้น คน มีการเล่าขานว่าหลวงมีพวกพ่อค้าแม่ค้านะครับ ได้มาขายของในพระนครนะครับ แล้วก็ได้มาผ่านหน้าวัดของท่านนะครับ บอกว่าบ่นว่าขายของไม่ดีนะครับ ท่านก็เลยได้สร้างนะครับ ได้สร้าง พระแม่นางกวักให้ไปไปค้าขายสุดแล้วเขาบอกว่าขายเหมือนเทน้ำเทท่าขายหมดทุกคนเลยนะครับ จึงได้แล้วต่อมาก็ได้มีคนมาขออีกครับท่านก็สร้างขึ้นมาครับ นะครับ เป็นพระที่มีพุทธคุณมีเมตตามหานิยมมากนะครับ บางองค์ฝังด้วยเหล็กไหลผงไพดำเลยนะครับ เพราะว่าบางท่านรวยไปขายของดีจนถูกเขาดักปล้นนะครับ ดักปล้นดักคือเลยท่านเลยเอาส่วนอีกเอาเหล็กไหลผงไพดำใส่ไปด้วยครับจะได้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ บางองค์ครับมีครับ ตามประวัติศาสตร์ตามคนโบราณโบราณเล่าขานกันมาครับนะครับ เพราะเราเกิดไม่ทันนะครับ แต่นี้เราก็มาดูแล้วพระ แล้วพระพิมพ์เนื้อเนื้อแบบนี้เราก็ได้สุ่มไปตรวจด้วยเครื่องรถนะครับ ก็ผ่านใบรับรอง ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง นะครับนะครับ เป็นเนื้อยุคต้นนะครับ เราได้นำไปตรวจหมดนะครับ เพราะเรา สร้างบ้านหอศิลป์ หรืออยากมาดูของจริงก็มาดูที่บ้านหอศิลป์ปราจีนบุรีนะครับ พิมพ์เลยครับ พิมพ์ว่าบ้านหอศิลป์ปราจีนบุรี เส้นทางก็จะมาถึงนะครับ ก็จะพามานะครับนะครับ เดี๋ยวจะเอาลงให้ดูนะครับนะครับดูด้านข้างครับดูสวยงามครับดูครับ ดูการเหี่ยวการเซ็ตตัวนะครับดูไว้ครับเหี่ยวเซ็ตตัวเหี่ยวแห้งนะครับดูครับดูด้านข้างครับดูครับดูด้านหลังครับคือผ้ายุคต้นจะเป็นลักษณะนี้ครับจะแก่ปูนแก่โปะจะแก่ข้าวสุกกล้วยนะครับน้ำน้ำน้ำอ้อยเคี่ยวน้ำผึ้งนะครับพวกนี้ครับเพราะน้ำผึ้งก็มีมีเกสรร้อยแปดอยู่แล้วนะครับอยู่ในนั้นครับนะครับสวยงามครับดูครับ นี่ครับ สวยมากครับ ภาพพิมพ์ภาพพิมพ์แม่นางกวักนี้มีมีหลายบล็อกแม่พิมพ์นะครับแล้วก็มีหลายวรรณะหลายสีนะครับนะครับนะครับแล้วมวลสารไม่เหมือนกันบางองค์มีผงดาวกระจายสีชมพูสีเหลืองบางองค์มีสีส้มบางองค์ก็มีแร่ธาตุแร่สีเหล็กไหลผงไพดำบางองค์ก็มีมีหลายแล้วก็เป็นบางองค์เป็นเหนือเนื้อพุทธคุณนะครับไม่เหมือนกัน ครับดูเลยครับเนื้อจะมันครับเพราะมันเกิดจาก ความศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะครับแล้วก็มีคราบน้ำอ้อยเคี่ยวออกมามันๆครับแล้วจะมีแคลเซียมแคลไซต์ดูครับ นะครับแม่นางกวักของท่านนี่คือมาตรฐานนะครับคือ กวักมือท่านอาจจะอยู่เหนือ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 เบ้าตาหรือเหนือเหนือคิ้วครับนะครับนี่คือมาตรฐานของแม่นางกวักนะครับคือแม่นางกวักได้มาตรฐานคือกวักเงินกวักทองเหลือกินเหลือใช้เหลือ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 กินเหลือปากนะครับคือต้อง มือต้องอยู่เหนือหัวหัวคิ้วครับเหนือหัวคิ้วนะครับคือหากินคุ้มปากเขาบอกคนโบราณโบราณว่าแม่นางกวักองค์นี้ถ้าใครแขวนเปยบูชาแล้วหากินคุ้มปากนะครับเป็นเมตตามหายมแล้วมีเงินมีทองครับนี่ครับ ดูดูครับนี่คือ บางองค์ก็ชัดบางองค์ไม่ชัดครับคือหลักธรรมชาติโบราณครับบล็อกแม่พิมพ์โบราณนะครับดูครับ เหี่ยวหดเซ็ตตัวหมดแล้วเนื้อครับดูครับดูเนื้อก็จะเหี่ยวเซ็ตตัวหมดแล้วครับแล้วก็มีพวกซิลิคอนแคลเซียมแคลไซต์นะครับ นะครับตกผลึกหมดแล้วครับมีอะโลไนท์นะครับงอกทับถมนะครับเป็นหลักธรรมชาตินะครับ สวยงามครับ ดูครับการงอกตัวครับ ดูครับ เดี๋ยวจะมันวาวครับ เหี่ยวเซ็ตตัวมากนะครับดูครับนี่คือพระเก่าโบราณครับ สวยงามครับมวลสารศักดิ์สิทธิ์ ดูด้านหลังครับ ถ้าผู้ใดอยากอยากอยากได้นะครับเรามีไม่กี่องค์หรอกครับก็คือ ลองโทรมาถามดูครับตอนนี้เราก็สร้างบ้านหอศิลป์สร้างพิพันธ์นะครับซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างนะครับ ครับ เพราะว่าเราต้องการกำลังรวบรวมเงินตอนนี้ก็จะซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างนะครับ หรือมาดูหน้างานครับว่าท่านจะสร้างจุดไหนจุดไหนครับกำลังเรากำลังลง ลงให้ท่านดูครับเราสร้างอยู่ตอนนี้ครับ มีไม่กี่องค์นะครับใครมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับ แต่ไม่ต้องโทรมาซื้อนะครับถ้าโทรมาซื้อบอกโทรมาบอกว่าผมจะมาร่วมซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างนะครับเพราะเรามีค่าใช้จ่ายสูงนะครับเพราะต้อง จ่ายอันนู้นจ่ายนี่ซื้อเหล็กซื้อปูนซื้อหินทรายซื้ออุปกรณ์ซื้อค่าน้ำค่าไฟค่าแรงคนงานนะครับ นะครับ ดูครับ พอพระนี้มีมีการบันทึกเล่าขานนะครับ แต่ก็เนื้อเป็นเนื้อเนื้อวัดระฆังเลยครับนี่เนื้อคือเนื้อวัดระฆังเลยครับ เดี๋ยวจะลงสโคปให้ดูนะครับ ครับแล้วสโคปด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ให้ดูนะครับ นี่ครับเนื้อจะมันงาววาวครับ เพราะมีมีน้ำอ้อยเคี่ยวน้ำผึ้งครับ แล้วก็จะมีว่านเสน่ห์นะครับว่านเสน่ห์กาลงนะครับ มันงาววาวพระนี้มีเนื้อว่านเยอะครับ เดี๋ยวครับดูเนื้อเนื้อในครับเนี่ยเราสโคปให้ดูครับ เนื้อหนึกมากครับเนื้อหนึกเลยครับดูครับ นะครับโหหนึกมากครับดูครับ มีคราบมันวาวพวกนี้เป็นเนื้อว่านเสน่ห์ครับพวกนี้ ใครได้ไปค้าขายดีเมตตามหานิยมธุรกิจการค้าดีมากครับถ้าใครมีมีไว้บูชาครับพระแม่นางกวักเลยครับดูครับ เดี๋ยวเหี่ยวหดเต็ดตัวหมดนะครับดูครับ งอกขึ้นมาครับดูครับ เนี่ยคือเนื้อวัดระฆังครับดูไปครับ เซ็ตตัวเหี่ยวหดนะครับทั้งหมดนะครับดูครับ ผมแต่เดี๋ยวผมจะลงพระรุ่นเก่าๆให้ดูนะครับ บางครั้งก่อนผมเคยลงแต่ว่าไม่ละเอียดครับ นะครับดูดูครับเนี่ยนี่คือผงดาวกระจายสีสีออกส้มๆผีสีสีชมพูนะครับ แล้วพอเขาเสื่อมสภาพเสร็จเนี่ยอันนี้แคลไซต์ทับไปหมดแล้วครับถ้าเขาเสื่อมสภาพก็จะเป็นสีขาวๆนะครับสีแคลไซต์นี่สีเหลืองครับ เนี่ยพระยุคต้นๆเนี่ยพระยุคต้นยุคกลางยุคปลายจะมีสีเหลืองๆแบบนี้นี่คือผงดาวกระจายของท่านครับแต่ว่าพอยุคปลายยุคกลางนะท่านก็เป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆนะครับแต่ยุคต้นนี่จะเป็นเม็ดแผ่นใหญ่นะครับนะครับนะครับ นี่ครับส่วนมากจะเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ครับเล็กกว่านี้อีกครับเล็กกว่านี้อีกนะครับที่อยู่ในพระยุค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 กลางยุคปลายนะครับนี่คือผงดาวกระจายถ้าถ้าเป็นพระแท้จะมีครับ นี่ครับนี่งอกขึ้นมาดูกันงอกครับ นะครับพระสุนคังถ้ามีผงดาวกระจายสีเหลืองๆเล็กชิ้นเล็กๆจะมีนั่นคือเป็นพระสองของแท้ฟันธงของแท้เลยครับ นะครับ เส้นเล็กๆน้อยๆนะครับนี่ครับ บางองค์ผสมอยู่ในเนื้อนะครับ แต่ถ้าเป็น เป็นเป็นยุคนี้วาระนี้คือโรยใช้โรย โรยนะครับเขามีความหมายครับมีนัยยะมีความหมายโรย นะครับ นี่มีว่านมีมีขมากด้วยครับ นี่ปูนกินหมากด้วยด้วยครับเห็นไหมครับ เนี่ยเป็นปูนกินหมากครับ พวกนี้ปูนกินหมากนะครับปูนกินหมาก ผงทองเยอะเลยครับ เนี่ยผงทองคำครับ เป็นผงทองคำนะครับ ผงทองคำเล็กๆน้อยๆครับเยอะเลยครับ ดูครับสวยงามครับดู เยิ้มนะครับดูเยิ้มเพราะว่าพวกนี้เขามีว่านครับว่านแล้วก็มีน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับ คือองค์นี้ เอาขึ้นแฝนคอดีเลยครับเพราะว่า ค้าขายดีมากนะครับ เสร็จอันนี้คือแร่ธาตุกายสิทธิ์เหล็กไหลไพดำครับ เนื้อมันงามวาวเลยครับองค์นี้ครับ ไม่น่าเชื่อครับไม่ค่อยเจอเลยครับเนื้อท่านมันเงาวาวครับดูครับ เหมือนท่านตกตกมันนะองค์นี้เหมือนตกมันนะครับเหมือนตกมันนะครับแต่ข้าวนี้แห้งหมดนะครับแห้งแบบแห้งเป็นแบบ เป็นกระเบื้องนะครับแต่ว่าลงกล้องไฟส่องแล้วเหมือน เหมือนตกมันนะครับเหมือนพระตกมันเลยครับ ทองคำครับ เหมือนพระเนื้อเนื้อตกมันครับ เนี่ยทองคำนะครับทองคำแท้ๆเลยนะครับ ดูแคลไซต์ทับนะครับ มันเงาทุกทั้งองค์นะครับ นะครับ ดูการเสื่อมสภาพเฮดเซตตัวนะครับดู มีสูงมีต่ำไม่เท่ากัน สวยงามครับ มีปูนกินหมากด้วยครับในปูนกินหมาก น้ำปูนกินหมากครับ นี่ก็ใช่ครับ ดูด้านหลังนะครับ โอ้นี่ก็ใช่ปูนกินหมากครับโอ้เป็นก้อนเลยครับ ปูนกินหมากครับดูครับ น้ำปูนกินหมาก ครับเหลืองๆครับแล้วก็มีคราบไอ้ ตกมันทั้งองค์นะครับเรียกตกมัน คนโบราณว่าพระตกมันนะครับ คือคือพุทธคุณแรงครับ เนี่ย คือพวกนี้เขาทาด้วยรักน้ำเกลี้ยงหรือน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับทาทับทีนึงครับนะครับ ถ้าภาษาคนโบราณเรียกพระตกมันนะครับ โอ้นี่แคลไซต์ใหม่ครับเห็นไหมครับแคลไซต์ใหม่จะเป็นอย่างนี้นี่ขึ้นกำลังปิดหลุมนะครับเนี่ยกำลังปิดหลุมขาวๆครับเนี่ยปิดหลุม นะครับพงดาวกระจาย เนี่ยขาวๆนี่กำลังปิดหลุมนะครับถึงบอกว่าแคลไซต์มีขึ้นมีขึ้นได้ตลอดนะครับเพราะขาวพวกนี้กำลังขึ้นครับเห็นไหมครับงอกสวยครับเห็นไหมครับ เขากำลังจะปิดหลุมมาด้านข้างนะครับ นะครับ นี่อันนี้ปิดปิดปิดใกล้สนิทแล้วครับต่อไปก็เป็นสีสีเทาๆครับเนี่ยอันนี้เริ่มปิดสนิทแล้วครับ เริ่มเปลี่ยนสีแล้วครับจากสีขาวกลายเป็นสีแบบนี้ครับแล้วต่อไปสีแบบนี้ก็จะกลายเป็นสีเทานะครับ เป็นหลักธรรมชาตินะครับ เห็นไหมครับพอเขาปิดอายุการเวลาได้ร้อยหกสิบปีร้อยห้าสิบปีอย่างเงี้ยเขาจะขึ้นสีเทาแบบนี้ครับเห็นไหมครับนี่คือแคลไซต์ปิดหลุมนะครับ อันนี้พวกพวกนี้จะเป็นพวก ตะไคร่ใบเสมานะครับ นั่นแผ่นไม้ป่ะครับเนี่ย โอ้สวยงามมากครับ มีมวลสารเยอะแยะไปหมดครับต้องสโคปนะครับถ้าไม่สโคปไม่เห็นนะครับเพราะว่าท่านฝังอยู่ในเนื้อครับ เราต้องผ่านกล้องสโคปด้วยแสงเข้าไปนะครับแล้วจะกระทบออกมาให้เราเห็นนะครับ ดูด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับ เพราะเขาเล็กมากนะครับ พวกนี้ชิ้นนิดเดียวนะครับเหลืองๆเนี่ยไม่ใช่ชิ้นใหญ่ๆนะครับ ชิ้นนิดเดียวนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมกำลังสร้างพิพิธภัณฑ์บ้านหอศิลป์เดี๋ยวดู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  ดูภาพที่ผมกำลังความคืบหน้าของการสร้างบ้านหอศิลป์พิพิธภัณฑ์นะครับ ผมกำลังสร้างจุดไหนจุดไหนถ้าอยากมาร่วมก็มาร่วมครับจุดนี้ สามหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่น องค์นี้แสนนะครับถ้ามาร่วมสร้างท่านก็ได้หลายองค์นะครับ ท่านจะได้แบบไหนก็แคปในใน YouTube ในที่ผมลงไว้นะครับ แคปดูแล้วว่า มาโทรมาถามว่าได้ไหมแบบนี้ผมอยากได้แบบนี้แต่ผมมีผมมีเงินแค่นี้ผมมาร่วมสร้างนะได้ไหมนะครับ เห็นไหมพวกนี้ครับเห็นไหมครับพวกนี้น้ำปูนกินหมากนะครับ น้ำปูนกินหมากของท่านนะครับจับตัวเป็นก้อนหมดแล้วครับ การเวลานะครับพวกนี้จับตัวเป็นก้อนปูนกินหมากครับ ขึ้นกับแคลไซต์ครับเขาผสมกันกับแคลไซต์ นี่นะครับ นี่โหเละเหล็กไหลพงไพดำครับ เดี๋ยวดูความคืบหน้าของการสร้าง บ้านหอศิลป์และก็พิพิธภัณฑ์นะครับ